คือคนอื่นอะหนูไม่แน่ใจ แต่ว่าอย่างตัวของหนูเนี่ยเขาถามคิวมา แล้วก็ ถามคิวมาว่าเราถ่ายวันไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้คิวไปส่วนคนหน้ากำแพงอะเราให้เขาไปหาอีกทีนึงค่ะ
อ้าวไม่ได้ส่งชื่อหน้ากำแพงมาก่อนเหรอ
ใช่ ไม่ค่ะไม่เพราะว่าต้องไป match คิวกันอีกทีนึง
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือพอเขาแจ้งมาว่าคนที่หน้ากำแพงเป็นกันนภัทร
เป็น กันนภัทร
ค่ะ ก็จริงๆ
อืม
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบโอคิวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆมันต้อง match คิวกันก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ตกใจ ตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือว่าตกใจว่า
ใช่ <chuckles>
เขาไม่ปฏิเสธหรือว่าคิวมันแมทกันพอดี
ไม่คือต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ
เออเออเออ
อ่ะแล้วที่สาม
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
รู้ตอนไหนว่าเป็นกัน
ก็คือเขาส่งมาบอกทีหลังค่ะ คือเราอะให้คิวไปก่อนแล้ว
อ่า
แล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเรารู้แค่ว่าเออเราต้องไปออกรายการนี้นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าหน้ากำแพงเราคือใคร
อ่า
แล้วพอหน้ากำแพงรู้ว่าเป็นกันตอนนั้นมันยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตกใจว่าจะยังไงดี
มวนมั้ย
มันมวน
มันมวนท้องมั้ย
<chuckles>
มวนท้อง
หรือว่ายังไง
เออมันก็
หรือผีเสื้อมันบิน
อืม
เออ
แม่ ไม่หรอกมันก็เอ๊ะพอมันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ไม่เคยได้ ออกรายการด้วยกันหรือว่าไม่เคยที่จะแบบทำงานด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วเราก็ต้องร้องเพลงกับเขา
อ่า
ใช่มันก็เลย เอ๊ะยังไงมันหลายอย่างตอนนั้นความคิดมันหลายอย่างมากค่ะ
อืม มันใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับก่อนจะ say yes ว่าโอเค
ค่ะ เราให้คิวไปแล้วไงคะ
อ๋อคือพอให้คิวไปแล้วแล้วเขาถึงมาบอกว่าเป็นกัน
<laughs> ประเด็นคือเราให้คิวไปแล้ว ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่าคือเขาต้องไปหาคนที่มา
ซึ่งตอนนั้นในใจ
match ที่ได้คิวเดียวกับเรา
อ่ะ อืมเข้าใจแล้วตอน
ค่ะ
จริงๆที่สามมีความรู้สึกไงว่าทำไมเขาจับ
นั้นมี
match มาได้ขนาดนี้
คือจริงๆจริงๆเราแค่แบบว่าเอ๊ะพี่คะถ้ายังไงคนหน้ากำแพงหนูขอแบบรู้จักกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันแค่นี้เลยก็
อ๋อ เออก็รู้จักกันเลย
ก็เลยรู้จัก
ใช
รู้จักกันมานาน
่
รู้จัก
เลย
ๆก็รู้จักกันเลยค่ะ
ใน ตอนที่รู้ว่าเป็นกันเรามีใจที่แบบเอ๊ะปฏิเสธไหมหรือยังไงดีไหม
ค่ะ
นอกจากที่เราให้คิวไปแล้วอะ
ค่ะก็ไม่เป็นไรก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะไม่ได้มีอะไร
อ่า
มาถึงขั้นตอนการเลือกเพลงเราเลือกเพลงทำไมต้องเป็นเพลงเขา
อืม ถามละเอียดมากเลยอะวันเนี้ย
พี่ติดตามพี่
ก็เห็นฐิสาบอกว่าเป็นคน
<laughs>
ติดตาม
เลือกเพลง
อ๋อ
เลย
นี้
ค่ะ
เพราะพี่เป็นคนแก่
อ๋อ
เราเป็นคนลง detail เองนะในรายการ
อ่า
อ๋อ ค่ะใช่ๆเราเป็นคนเลือกค่ะเราเป็นคนเลือก
เออ
ทำไมถึงต้องระยะทำใจ
ทำไมถึง
คือเลือกเพลงเนี่ยยากมากค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะอย่างแรกมันอาจจะเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแบบต้องเลือกเพลงในค่ายนี้นะแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเลือกยังไงดีคือไม่อยากให้เขาทายถูก
อ๋อ
แล้วก็อยากให้แบบทุกคนคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้อือฮึ
ความหมายของ
แต่มันมี
แต่ความ
เพลงเกี่ยว
บางแว็บว่าเป็นเหมือนมันมีบางแว็บว่าเหมือนเขาก็คิดว่าเป็นเสียงของเราอยู่
คะ
ไม่เพราะเขาบอกว่า
แล้ว
อันนี้
เขาพูดคำแรกว่าเสียงมันคุ้นมาก
อันนี้ต้องไปถามเขา <chuckles> อันเนี้ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่า
เออ
ทำไมฐิสาถึงไม่อยากให้เขาทายถูกว่าเป็นเรา
เขาคิดหรือเปล่า
ทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็น่าจะคุ้นเสียงเราอยู่แล้ว
อืม ถ้าทายถูกมันจะไม่สนุกหรือเปล่ารายการ
อ่
<chuckles>
อย่างเพลงระยะทำใจนอกจากเป็นเพลงแรกในชีวิตเขามันมีความเชื่อมโยงยังไงทำไมเราถึงชอบเพลงนี้
า
เออ
มันซ่อนอะไรไว้คะ
ไม่ก็
หรอ
อุ๊ย
เอ้ย
ไม่ก็เป็นเพลง ช่วงเวลาที่เขาประกวดเราก็ได้ไปเชียร์เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ๋อแสดงว่าเราที่เขาคิดก็คือเราอยู่ใน moment กับเพลงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ความหมายของเพลงมีผลไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะก็เป็นเพลงของเขาแหละเราก็ตั้งใจจะร้องเพลงของเขาแหละ
อ๋อ
อ่า
อืมจริงๆพอไปอยู่หลังกำแพงเราลุ้นไหมว่าเขาจะทายถูกไหม
ลุ้นค่ะแอบลุ้นอยู่แอบลุ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทายไม่ถูกหรอกเพราะว่า คือทุกคนข้างหน้ากำแพงคิดว่าไม่น่าจะมีใคร
คิดว่าหนูคิดว่า
คาดถึงว่าเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่ไปถ่ายรายการน่ะฐิสาได้เจอตั้ม
อืม อืม
ใช่แต่ว่าก็มีแบบคุยกันเล่นๆบ้างว่าแบบเอออาจจะแบบเออได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตั้มก็ยังบอกว่าเออคิดไม่ถึงว่าจะมาเทปนี้
อืม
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 คือเพื่อนสนิทเขาที่อยู่ในรายการค่อนข้างอึ้งทุกคนทั้งแก้มทั้งตั้มอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราโผล่มาได้พอหลังจากรายการได้คุยกับเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างตั้มไม่ได้คุยแต่ว่ากับพี่แก้มก็คือมีได้เจอที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม เขาถาม
<chuckles>
เขาเป็น
ไหมคะ
ค่ะ เขาก็บอกว่าก็ดีดีอะไรอย่างเงี้
เขาถาม
เห็น react เขาไหมคะ
ย ค่ะ ค่ะ
เห็น react ของคนไหม
เออเรียก
จริงๆ react ที่มาเห็นชัดๆอะคือนั่งดูในรายการพร้อมพี่ๆเหมือนกัน
ที่เขาตัด
อ่า
ใช่เพราะว่าพอวันที่ถ่ายมันมีอะไรมันหลายอย่างมันเกิดขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตทุกคนขนาดนั้นน่ะ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ใน part ที่
react อะ
เขาทายถูกแล้วเรารู้สึกยังไง
หมายถึงว่าเปิดกำแพงแล้วเหรอ
เขาเปิดกำแพงแล้ว
ก็ ณจังหวะแรกก็เอ๊ะยังไงต่อดี <chuckles> หมายถึงว่าเราต้องคุยกันยังไงต่อเพราะว่า มันไม่ได้เจอกันนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ซีเพราะว่าพี่ซีช่วยเยอะมากๆพี่ซีน่ารักมาก
แต่มันเหมือน เราแบบ จะคุยไม่กล้าคุยหรือแบบมีอาการ
moment มันเป็นยังไงมันตอนนั้นน่ะ
ในการพูดแบบไปด้วยกัน
ที่ได้เจอหน้าบนเวทีครั้ง
ไม่ถูกอะไรเงี้ย
เพราะไม่ได้เจอ
อืม
แรกการออกรายการคู่กัน
กันนาน
มันก็ตอนแรกคิดแบบว่าหน้าเราจะเหวอหรือเปล่า
อ่า
<chuckles> เอ๊ะหน้าฉันออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่หน้าเขาไปก่อน
น่าเขาเวิร์กกว่า
น่าจะนะคะใช่ไหมใช่ไหม
เราเห็น react เขาไหมอะเพราะว่าพอมาดูในจอแล้วว่าแบบตลอดการที่ตั้งแต่ร้องเพลงจนเห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
react เขาเป็นยังไงในความรู้สึกที่แบบ
คือพอดูรายการตัดออกมามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าณตอนที่ถ่ายทำก็คือว่า
อ่า
คือ มันก็หลายอย่างเนาะแล้วก็คือในใจก็คิดว่าไม่ได้เราต้องช่วยกันร้องเพลงนี้ให้จบก่อน
อ๋อโฟกัสที่
อ่า
เพราะว่าใช่เพราะว่าคือมันจะมีคิวแบบกำแพงขึ้นกำแพงลงแล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคิว
โจทย์
blocking ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตัวเขาคือแบบหนีไปไหนก็ไม่รู้เราก็แบบมาโอเคมาร้องเพลงด้วยกันให้จบก่อนให้มันจบเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาให้จบเพลง อ่า ไม่งั้นพี่ถามฐิสาด้วยความที่เราอยู่ตรงหน้าเขาอ่ะเขาน้ำตารื้นใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ ต้องถามเขาเองดีกว่าถามเขาเองดีกว่า
อ่ะ งั้น
แต่ว่าพี่เห็นว่ามันน้ำตาลื้นออกแนวแบบว่าน้ำตาจะไหล
เออ
มันคลอ
ค่ะเดี๋ยว
ไม่ในสายตาที่สาที่มองอะ
ค่ะ อือฮึ
ว่าแบบเออ
มัน feel นั้นไหม
ก็อาจจะมีมั้งคะแต่ในเรื่องแบบว่าเขาคิดอะไรอยู่อาจจะต้องถามเขาเอง
งั้นพี่ถามฝั่งฐิสาเพราะว่าเสียงค่อนข้างสั่นเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ใน moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ถามละเอียดมากวันเนี้ย
ไม่
ก็บอกว่าพี่ติดตาม
พี่เอาในรายการไงเออพี่ดูหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ เป็นแฟนคลับรายการกันแน่ๆเลย
แต่แฟนคลับฐิสากันค่ะ
ว้าย <chuckles> ค่ะอะฮะ
อ่า
เอาเป็นยังไงบ้างพอใน moment นั้นน่ะเสียงเราสั่น
ตอนนั้นเสียงแบบเออ
มันก็ อย่างที่บอกไปมันก็ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแล้วก็จังหวะนั้นมันก็ เอ๊ะเราจะทำยังไงต่อดีเราจะพูดอะไรจะคุยอะไรกันมันความรู้สึกมันหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนที่เรา
มันมีเตรียมมาจากบ้านไหมฐิสา
เราได้เตรียม
ไม่ได้มีเลยค่ะ
ก็คือสดๆไปเลยมองหน้าเขาแล้วก็
คือทุกอย่างมันไม่มีสคริปต์อยู่แล้วอะฮะ
ไม่แต่เรารู้ว่าเป็นเขาเราได้เตรียมตัวไว้ไหมว่าถ้าเกิดเปิดมาเราจะคุยอะไร
ต้องพูดอะไรกันยังไง
จะต้องทักอะไรดี
คำพูดคำแรก
สวัสดีเพื่อนกัน
ไม่ได้เตรียมแต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่า จะทำหน้ายังไงดี ค่ะ
พี่ถามตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
อืม อือฮึ
ตอนที่แบบ มันจะต้องพูดถึงกันและกันในวันที่เรา
ต้องสนทนากันในความรู้สึก
ไม่ได้คุยกันมานานอะไรเงี้ย
ใจเราเต้นไหมใจเราเต้น
มันเป็นกระต่าย
อื ม <chuckles> มันก็ถามจริงๆมันก็ตื่นเต้นแหละค่ะตื่นเต้นเพราะว่า ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเอ๊ะแล้วเราจะต้องพูดอะไรบ้างแล้วในรายการคือทุกอย่างมัน real หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้พังนะ <chuckles> ทุกอย่างมัน real หมดแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันก็ในส่วนที่ออกอากาศอะมันอาจจะมีแบบตัดบางส่วนออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันก็ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดหนึ่งแต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ซีด้วยที่แบบคอยนำพารายการให้ออกมาน่ารักได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็มองว่าสุดท้ายในคอมเมนต์มันยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่สามองยังไง
อือฮึๆ ก็ดีค่ะใชๆ
ตอนนั้นคิดไห่มอะว่า feedback มันจะเป็นยังไงพอเอารายการออก
เตรียมใจไว้ไหมฐิสาเพราะว่าพอกำแพงเปิดมาแล้วมันจะ
อือฮึ
คนเขาจะยังไง
จริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันนานมากๆแล้วก็เหมือนรายการน่ะมันค่อนข้างแบบใหม่เนาะเราก็คิดว่าคือแค่คิดว่าเฮ้ยเด็กๆ Gen นี้เขาคงไม่
อ๋อโซเชียลอาจจะยังไม่
อ๋อ
ใช่เขาคงไม่เขาคงจะแบบใช่
มันปี 58 นี่ พี่เป็นคนเก่งค่ะ10 ปีเจอกันค่ะ
เอ้ย
ใช่ไหม
ใช่มันนานมากแล้วก็คือเหมือนกับว่าพอรายการมันก็อาจจะแบบเออเด็กๆดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออก็คงไม่มีใครแบบรู้หรือว่าไม่มีใครแบบจำได้หรือเปล่าแต่ว่าเออ feedback มันก็ออกมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนๆเขาก็ลุ้นว่าแบบอยากให้พี่สากับกันอ่ะก็คือแบบ
อืม
กลับมาคบกัน
return เออ
ก็
return
คือก่อนหน้านี้มันมีตอนปี63ที่อยากให้กลับมา
สมัครจาก
return กัน
โอ้โฮนี่แบบ
แล้วตอนนี้ก็คือปี 68ก็ยังกลับมา
ปีเลยเหรอ
ค่ะ
return กันตรงนี้ที่สามคิดยังไง
มีด้วยเหรอปี63ตอนไหน <chuckles>
ใช่
เออก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเรื่อง
ได้อ่านไหมคะได้อ่านที่คอมเมนต์ที่
ได้เห็น ได้เห็นบ้างค่ะได้เห็นบ้างคือ feedback แบบน่ารักมากค่ะจริงๆต้องขอบคุณทุกคนและขอบคุณแบบแฟนๆรายการด้วยที่ชอบ EP นี้ของเราชอบเทปนี้ของเรา
แล้วหลังจบราย
แล้วความรู้สึกพออ่านแล้วมันทำให้เรารู้สึก
อือฮึ
ที่เขาบอกว่าอยากให้กลับมาคบกันค่ะชาวเน็ตบอก
เอ๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย มีเอ๊ะไหม
มันก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรเลย
เออ
ใช่
แต่เรา follow กันแล้วเราไม่คุยกันหน่อยเหรอ
ค่ะ
เรา follow กันแล้วนะ
อ๋อโอ้โฮ
เขาบอกเขา follow กลับด้วย
ติดตามจริงๆติดตามจริงๆใช่ๆ
แสดงว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่58จน63แล้ว68คือเราไม่ได้
ค่ะ
follow เขาเลย
ไม่ได้ follow เลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
ไม่ได้ตาม ไม่ได้คุยเลยจริงๆค่ะเพิ่งได้เจอก็คือรายการนี้เลยแล้วเพิ่งได้เจอได้คุยก็คือรายการนี้เลย
แล้วอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะกลับมาติดตามกันเรื่องราวของกันและกันอีกครั้งหนึ่งอะครับ
ค่ะ คือทุกอย่างมันก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
จบรายการมีโอกาส
เราก็
DM คุยกันไหมหรือทักคุย
ค่ะ
หลังจากจบรายการมีโอกาสได้
กันไหมครับ
อ
คุยกันไหมื
ม
นอกจาก follow กันแล้วเราเมนว่าfollow
ค่ะ
ได้คุยกันต่อ
กลับด้วย
อ่า
เออ
ตามกลับแล้วไงตามกลับแล้วค่ะค่ะ
คุยแชท
ค่ะคือเขาก็ขอบคุณเราแหละที่มารายการนี้อะไร
มีอะไร
แล้วคือมีคอมเมนต์กันแล้วบ้างหรือยัง
อย่างเงี้ยค่ะ คอม
ตามรูปต่าง
เพราะมีแค่รูปในรายการแหละมั้ง
พี่ถามนี้แรงเชียร์แรงใจมันมีผลไหมลูก
ในวันนี้ในตอนนี้
ในวันนี้ในวันนี้
ทุกคนใจเย็นๆก่อน
อ่า
เอออ่ะ
<chuckles> รายการเพิ่งออกไปแล้วก็เอาจริงๆก็ยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้คุยกันมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้แรงเชียร์แรงใจมีผลไหมลูก
แต่
เออให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันแหละ
แต่ตอนนี้คือโสดกับโสดไง
อุ๊ยทำไมรู้
ขอโทษได้ไหม
พี่ขยันเชียร์กันมาก
พี่ก็เชียร์มาตั้งนานแล้วลูก
เออ10 ปีอะลูก
นานมาก10 ปี ค่ะ
จะมีโอกาสไหมคะ
เออ
ง่ายๆเลยสั้น
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะหนูก็ไม่กล้าตอบอะไรมากตอนนี้
พี่สาคิดว่ายังไงกับคำว่า10
แต่
ปีผ่านไปแล้วมาเจอกันในความที่โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้ว
มันตกใจเหมือนกันนะ10 ปีเนี่ยมันแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงที่เจอกันณตอนนี้ก็ ด้วยความที่มันผ่านมานานแล้วเราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เราก็โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วด้วยค่ะอะไรที่ มันผ่านไปแล้วมันก็ถือว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะ
ไม่งั้นพี่ถามเลยเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างหลัง
ไอ
เปลี่ยน
จากที่เราเคยรู้จัก
มันยังไม่ได้แบบพูดคุยกันขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ได้เจออะไรกันเลย แต่ว่าก็คิดว่าเขาก็คงแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแหละ
เรื่องที่มันเคย
<chuckles>
10 ปีผ่านไป
ไม่รู้ไง
10 ปีผ่าน
เพราะว่ามันเพิ่งได้กลับมาเจอกันไงเราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเขาเป็นยังไงอะตอนเนี้ย
อ่า แต่10 ปีผ่านไปไอ้เรื่องที่เราเคยค้างคา
<chuckles>
เรื่องอะไร
ใจกัน มันเคลียร์มัน
เรื่องอะไรนะ
ผ่านไปนะผ่านไปนะ
เรื่องของ เธอทั้งสองคน
คะไม่คือถ้าสำหรับตัวเราเองนะก็คืออะไรเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วเรา
อ่า
ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ใช่ๆไม่ค่ะไม่
ไม่ได้มีติดใจอะไรแล้วเนาะ เอ อ
มันปลดล็อกมากขึ้นไหมกับการที่แบบเรามีโอกาสได้ออกมาเจอกันได้มาพูดคุยกันบนเวทีนั้นอีกครั้งหนึ่ง
คะ อือฮึ จริงๆมันก็สบายใจนะคะใช่
หลังจากนี้ถ้ามีรายการติดต่อมาอีก
ค่ะ
เราว่ายังไง
หมายถึงว่าติดต่อ
เราคู่กัน
อ๋อได้ค่ะ
เออ
อีเวนต์ที่หัว
นี่ไงพี่ขายงานนี่ขายงาน
อ่า
แล้วฝาก
สามารถออกงานคู่กันได้
ค่ะ ได้ออกได้ค่ะ
ฝากร้อง
เล่นละครคู่กันได้ไหมคะมีโอกาส
ได้ เออจ้างงานค่ะจ้างงานได้เลย
ร้องเพลงคู่กันอีกได้ไหม
เลือกเพลงง่ายๆได้ไหม
แฟนเก่าคนโปรด
แฟนเก่าคนโปรด
เธอเลือกค่ะเธอเป็นคนเลือกค่ะ
แฟนเก่าคนโปรด
ใช่
แฟนเก่าคนโปรด
ได้ไหม
เออ
อืม
เออ
เนี่ย
แรงมาก
แล้วเราก็เลือกเพลงยากซะด้วยในรายการ
ลองไปฝึกร้อง
จริงๆพี่ถามมาใน part ของละครถ้าต้องเล่นด้วยกันสมมติถ้าช่องมาติดต่อมาให้เราไปเล่นคู่เขาเรารู้สึกยังไง
เล่นได้ค่ะเล่นได้ เล่นได้มันการทำงานได้
ไม่เขินกันใช่ไหม
ไม่นะคะ
ไม่เราไม่เขินแต่เขาอะ
อ๋อเขาต้องถามเขาเองอีกทีนึง
แต่ใจเราคือ open ใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้น
ได้ค่ะได้
ถ้าหลังจากนี้ไปหลายคนถ้าเป็นภาษาตรงนี้จับจิ้นกัน เรารู้สึกยังไง
หรอ <laughs> มีจับจิ้นด้วยเหรอ
เอาจับจิ้นกันไง
อ่า
อื มโอ้พี่ๆแต่ละคนบอกว่า <laughs> ค่ะก็โอเคจริงๆก็ ดีใจที่แบบว่า feedback แบบน่ารักมากๆจริงๆค่ะคือเห็นหลายๆช่องทางเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบดีใจในการแบบกลับมาเจอกันของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วที่สายยังโสดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่
โอ้ ไม่พี่ฝากถามเผื่อไว้ไงเผื่อมันต้องใช้ในอนาคต
เออ
อ๋อโอเคโอเค
เพราะฝั่งนั้นก็โสดไง
ค่ะ
แล้วสเปคยังเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่มีสเปคค่ะ
อ๋
อ๋
เออ
อ
อ
มาถึงตอนนี้แล้วมองคนยังไงไหมอะ
ถ้า
และจีบกัน
สมมติ เราสามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
อันนั้นลึก
สมมติ
สมมติเหรอ
ใช่สมมติไม่ต้องเป็นใคร
เออ
ไม่ต้องเป็นใครด้วย
เออไม่ต้องเป็นใครสมมติ
ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้อ่ะอันเนี้ย
เออ
ค่ะ
อ่ะสมมติถ้ามีคนมาจีบได้ใช่ไหมคะ
มีคนมาจีบได
ได้
นะตอนนี้คือเป็นใครก็ได้ใช่ไหมถ้าเขามาจีบ
ไม่ใช่เป็นใครก็ได้สิต้องแบบนิดนึงต้องดูนิดนึง
แล้วถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักมาจีบได้ไหมคะ
ต้องดูนิดนึง
คนคุ้นเคยดีกว่ามันจะรู้สึกว่าคนนั้น
ต้องมีแบบต้องมีคุณภาพที่ผูกว่า1
เออคนรู้จัก
2 3
ค่ะ อะไรนะคะ
ต้องมีคุณภาพที่ผูกว่า1 2 3ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น
ก็อาจจะแบบพอโตขึ้นมันก็อาจจะแบบต้องมีแบบนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สมมุติถ้ากันนภัทรมาจีบได้ไหมคะ
เออ
อืม <laughs> ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้เผลอๆเขาก็ไม่ได้
เขาโสดเหรอ
เขาโสด
จีบเราด้วยซ้ำ
อะไร
อะไรนะ
<laughs> เผลอๆเขาก็ไม่ได้อยากมาจีบเราด้วยซ้ำพี่โชว์
นะ โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไงแบบเปยเปยแบบเออแฟนๆเขาเชียร์ไง
ไว้ก่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
เออ เออ
อืม